นี้นะคะเราไปรับ bib กันที่งาน Bangkok Midnight Marathon ค่ะ มาในธีมของ Awaken in Bangkok ค่ะ
นะคะ
ซึ่งสถานที่รับ bib นะคะก็คือหัวลำโพงนี่เองนะคะนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีรถไฟสัญจรแล้วนะคะ
ตอน
ก็เลยใช้เป็นสถานที่จัดอีเวนต์ต่างๆนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือแถวโล่งเลยทุกคน เพราะว่ามาตอนเย็นนะคะ แล้วก็ได้รับอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างเร็วมาก ปีนี้แถมกระเป๋าด้วยคุณทุกคน คือกระเป๋าเขาก็ปุ๊กปิ๊กน่ารักนะคะทำการเช็ค bib เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินผ่านบูธต่างๆก่อนนะคะ เพราะว่าทางออกเนี่ยเขาจัดสรรไว้อย่างดีให้เราเดินผ่านแทบทุกบูธเลยค่ะสำหรับบูธที่มาออกงานนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้สนับสนุนนะคะ ก็จะมีพวกเจลเกลือแร่รองเท้านะคะ อย่าง ASICS เนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนหลักด้วยนะคะ
ก็
จะมีร้านค้านะคะต่างๆที่มาร่วมออกบูธมากมายนะคะ สินค้าพรีเมียมของปีก่อนๆก็มีเช่นกันนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะเป็นอุปกรณ์นะคะกายภาพต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดดที่ก็ work มากเลยทำจากนมควายนะคะ แล้วก็ กระเป๋าโตเต้ค่ะ ตัวนี้คือแบบอยากได้มากเลยอะแต่ว่าเขาให้สำหรับ 1,000 คนแรกที่ลงทะเบียนเร็วเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีbackdrop นะคะ บอกเส้นทางวิ่งนะคะก็ข้อมูลต่างๆนะคะ
และ
เช่นที่จอดรถจุดฝากกระเป๋าเป็นต้น แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ